มันไม่ใช่ว่าจะแบบเสร็จเร็วๆไงคือมันตัดออกมาแล้วมันมันมันไปไม่ได้ไง
เอ้ามันคุณไปไหนไม่ได้คุณอยากไปไหน
ไม่กล้า
คุณอยากจะไปไหน
ไม่กล้าออกจากร้าน
ไม่กล้าออกจากร้านคุณไปตัดผมร้านไหนมาไม่กล้าออกจากร้าน
เอาเอาจริงๆนะถามน้องสาวดูเนี่ยนะแถวแถวในตู่ดอนเมืองนอกโอ้ไม่ใช่โกสมนอกเราไม่ได้พูดเล่นนั่นน่ะ
แถวไหนแถวไหน ถนนโกสุมใช่ไหม
ใช่
ตอนมันเจอปัญหาอะไรบ้างเล่าให้ช่างใหญ่ฟังดิเจอปัญหาอะไร
ไม่ไม่ใช่เขาเขาไม่รู้ว่าเขาจบมาจากไหนนะเขาตัดผมไม่ไม่เหมือนช่างทั่วไปไงเขาเขาจะไม่ยกเขาจะไม่จับผมเขาจะไม่ไล่ผมเขาจะไม่ยกเป็นช่อช่อ
ตัดยังไงอ่ะ เขาจะไม่คีบผมจะไม่หวีไม่ค่อยหวีผม
เออ เออเขาจะไม่ยกเป็นช่อช่อเหมือนอาจารย์ยกเนี่ยเขาเขาจะเอามาเอาหวีมาหวีปุ๊บแล้วเขาก็จะหนีบหนีบแล้วเขาก็จะเอาหวีเหมือนคล้ายๆซอยผมผู้ชายแต่มันไม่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 เหมือนลักษณะซอยผมผู้ชาย
อ่า แบบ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 นี้หรือเปล่าดูดิผมทำให้ดู แบบแบบแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่เขาไม่ทำเขาไม่ทำอย่างนี้
เขาทำยังไง
เขาเขาหวีลงมาอย่างนี้
หวีลงมาอย่างนี้
เออเขาก็เอาเขาก็เอากรรไกร
เขาก็กางหนีบแก๊บแก๊บเลย
หนีบหนีบหนีบอย่างนี้
โอ้แล้วลูกค้าก็เลยไม่เชื่อมั่น
ไม่ใช่ไม่เชื่อมั่นพอตัดออกมามันไม่มันมันไม่สวยมันเป็นไปมันเดินออกไม่ได้นะต้องไปแก้ใหม่นะตู่เราก็ไปแก้อีกร้านหนึ่ง
เหรอเสียเงินสองรอบเลย
สองรอบ
แล้วมันดีไหมรอบรอบรอบสองดีไหม
เออรอบสองมันก็โอเคคือเราเรามันยังไม่เป็นชั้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 นดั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 น
อ๋อ รอบแรกเสียเงินไปกี่ร้อยกี่พัน
เราตัดสองคนวันนั้นก็พันห้าเนาะตู่เนาะ
เอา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 คนเดียวก่อนเอาค่าตัดคนเดียว
รวมค่าตัดเจ็ดร้อย
อ๋อตัดผมเจ็ดร้อยไม่ happy
ไม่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 
ไม่ happy
มาหลายร้านละ
แล้ว แล้วไปตัดที่ไหนอีกเอาเล่าให้ฟังมั่ง
โอ้ยแต่หลายร้านเนาะพูดถึงแล้วก็มามาไม่
แล้ว แล้วเป็นไงมั่ง
มันก็ร้านร้านอื่นก็พอโอเคแต่แต่อยากได้ที่ละเอียดเหมือนอาจารย์ซอยนี่คือเห็นที่ลง YouTube ก็เห็นว่าอาจารย์ยกมาเป็นช่อๆเหมือนช่างอู้เนี่ย
เหรอ
คืออยากได้ตรงนี้ไงคือ
ไม่ตกลงนี่คุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ยคุณจะอยู่ช่างอูหรือช่างใหญ่เนี่ย
ช่างอู้กับช่างไงเพราะเหมือนกันซอยผมลักษณะเดียวกันไง
โอ้ย ช่างอูเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่
ใช่ช่างอู้ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่แต่ลักษณะการยกยกผมยกอะไรอาจารย์ใหญ่ก็จะยกทีละช่อไง
อ่า คือคือจะดูออกใช่ไหมว่าว่าตัดผมมีหลักมีเกณฑ์ละเอียดใช่ไหม
ใช่คือ คืออยากได้ตรงนี้ที่เสียเงินไม่ใช่ว่าเสียเงินจับมารวบรวบผมน้อยจริงแต่หมายถึงว่ารวบสองครั้งก็เสร็จรายงานอย่างนี้
อ๋อ อ่า อ่าคืออยากจะตัดผมอยากจะได้ช่างที่ตัดผมละเอียด
ใช่
เออคือ
คือคือเราเสียเงินนี่เราเราก็อยากได้ตรงนี้ไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าคือผมน้อยพอเห็นเราผมน้อยปุ๊บ รวบทีเดียวเหมือนนี้ปุ๊บปุ๊บ
ป้าบป้าบ
เอาจริงๆไม่ได้พูดน้องสาวเหมือนกันนะพอเราไปตัดตรงไหนแล้วก็เอาตู่ร้านนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ถึงสิบนาทีเสร็จปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอืม
<laughs> อ่า อ่า อืม
โอเคแล้วก็บอก
เซ็งเลย
เซ็งเอาพอพอ
พอออกมาก็ก็ไม่ก็ไม่ถูกใจ
เอาพอมาเห็นลงอาจารย์ลง YouTube
ครับ
เห็นช่างอู้ก่อนยังไม่ถึงเห็นอาจารย์เห็นช่างอู้ยกทีละช่อละช่อไง
ครับ อ่าอ่าอ่า
คือเออตู่ตรงนี้พี่น่าจะไปตรงนี้
น่า น่าจะใช่แล้ว
น่าจะใช่
น่าจะถูกถูกตัวถูกที่แล้ว
ใช่ใช่จริงๆอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้พูดโมก็คือพอมาเห็นอาจารย์ลงอีกยูทูบคนหนึ่งผมบ๊อบทุยทุยนี่สวยมาก
ครับ
สวยมาก
ลูกค้ามาจากไหนอ่ะ
เอ๊ะจำไม่ได้คนไทยนี่แหละ
ไม่ตัวลูกค้าเนี่ยมาจากไหน
โอ้
โอ้ย <laughs> พูดแบบ
ลูกค้ามาจาก
เออคุณคุณอยู่ไหนมาจากไหน
แล้วก็ ตัดต่อตัดต่อ
<laughs> เอาไม่ต่อเลยเอาแบบเรียวๆไปเลย เรียวๆเลยหัวเราะไปเลย
เอามา เอา
ชื่อชื่อชื่อคุณอะไรชื่ออะไร
เอาเอาเอา
ชื่ออะไรมาจากไหน
เอาช่วยหน่อยนะคะมาจาก
มาจากที่ไหนนะ
ประเทศญี่ปุ่นเจแปนนิส
มาจากญี่ปุ่น เหรอแล้วที่แล้วมีคนเขาฝากถามว่าที่ญี่ปุ่นมันไม่มีร้านตัดผมเสริมสวยได้ไง
มีมีมีญี่ปุ่นยิ่งยิ่งตัดผมที่แบบเขาง่ายมาก
เป็นยังไงบ้าง พูดดีๆนะพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
เอาจริงๆไม่ได้พูดไม่ได้พูดดีๆอ่าจริงเพราะว่าญี่ปุ่นคือเขาจะเขาจะเป็นคนที่ตัดผมคือเขาแบบ
พูดดีๆนะ แทงนะแทงนะแทง เขาเป็นไงบ้าง
ส่วนมากเขาจะใช้แต่กรรไกรฟัน
ครับกรรไกรฟันปลาเหรออ้าวแล้วหัวพี่ไม่พุนหมดเลยเนี่ย
คือ ใช่ ก็นี่เลยก็ที่มาที่มันเป็นอย่างนี้ไงก็ถึงว่าเพราะว่ามัน
ก็เลย เหรออ๋อ
คือเขาจะตัดผมจริงผิวจริงคือเขาจะตัดเหมือนเนี่ยเอาเอาฐานก่อน
ครับครับ
แล้วเขาก็แค่ตรงนี้พอเสร็จเขาก็ใช้กรรไกรฟันอย่างเดียวสับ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 ให้มันมันมัน
อ๋อ
balance กันเลยไง
แล้วช่างใหญ่ใช้กรรไกรด้ามเดียวตัดแบบฝรั่งเนี่ยดีไหมชอบไหม
นี่ใช่ ดีดีดีคือคือตรงนี้คืออยากได้ตรงนี้มากที่สุดทำไมต้องเสียเวลามาตรงนี้ทำไมต้องเสียเงินแพงขนาดนี้มาตัดผม
ครับ ครับ ครับครับ
เสียค่าแท็กซี่มาตรงนี้ไม่ใช่ใกล้ๆจากที่พักมา
ครับเดี๋ยวไปเบิกเอาที่พักนะ มีชาวบ้านก็ถามว่าพักไหนบอกได้พักไหน
อ๋อจริงๆไอ้ที่อาจารย์ไม่ไม่ได้พูดเล่นนะ
<laughs> พักพวกพักพวก <laughs> แล้วแล้วช่างใหญ่ตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวก็ผิวได้เหมือนกันถูกไหม
จริงๆผิวผิวผิวจริงๆยอมยอมรับ
ผิวได้เหมือนกัน โอเค
ยอมรับนะ
อืมอืมอืม
คือชอบตรงนี้คือคือผมเราน้อยแล้วก็พยายามอยากที่จะให้ช่างนี่ตัดแต่ที่ละช่อละช่อออกมาให้เราหน่อย
แล้วช่างใหญ่แนะนำอะไรบ้างเอาเอาเอาอาหารผมมาดูดิช่างใหญ่แนะนำอะไรไปบ้างเอาลองจับผมตัวเองดิมันเป็นยังไงบ้างนุ่มไหม
นั่นนั่นมามีการโฆษณาได้ได้เท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องโฆษณาก็ได้เอา
อ่าไม่ต้องโฆษณา
สัมผัสผมตัวเองดิดิก่อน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 ตัดก่อนก่อน
อ่าอ่าก็คือก็ก็นิ่มก็นิ่มก็ตัดก่อนแล้วนั่นก็ก็ก็โอเคนะมันจะเป็นไอ้นั่น
ก่อนสระผมมันเป็นไงบ้าง
น้ำยาใช่ไหม
อาหารอ่าเป็นเป็น hair mask
อาหารเหรออาหารเสริม hair mask ใช่ไหมอันนี้
hair mask กระปุกกระปุกขาวฝาดำจากออสเอ่อจากไอ
อ๋อ
แคนาดานะ
อ๋อของแคนาดาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มาไกลแล้วไม่มาถูกๆนะมาใกล้ๆนั้นดู
อืมอืม
นี่
ก็ดีเนาะพูดถึงเนาะ
นะครับ เอา มันมีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่า ใช้ตัวเนี้ยหมักผมแทนครีมนวด ประจำอะผมหยุดร่วงนะ ผมมันมันหยุดร่วงนะ
โตไหม เอาสักกระปุกไปใช้เดี๋ยว
มันมี มันมีลูกค้าชื่อพี่อะไรนะ
คุณเจ๊พร
เจ๊พรตลาดไทย
อ่าแล้วก็คุณ
แล้วก็ลูกค้าอีกคนหนึ่งที่ประจำอ่ะ
ใช่หลายคนหลายคน
ช่างใหญ่ไม่ ไม่ได้ใช้นะบอกตรงๆว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าช่างใหญ่ ผมไม่ได้บังแล้วก็ผมไม่ได้ร่วงนะครับใครอยากจะซื้อก็ซื้อ
อืม ใช่ไหม
พูดอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วช่างกู้ขายเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
มันมีมันความรู้สึกยังไงพี่ได้ได้ได้สปาผมได้ได้อบทรีทเมนต์อ่ะ
มัน มัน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 ก็ดีนะพูดถึงนะมันทำให้เราผมเราลื่นขึ้นแล้วก็สึกมีน้ำหนักเราตัวเอาไปสักปุกเดียว
คือคือคือช่างทำผมง่ายขึ้นใช่ไหมตัวช่างเองอะทำผมง่ายขึ้นเนื่องจากมันลื่น
ใช่ใช่ ใช่ มันลื่นใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ไดผมง่ายขึ้นแต่ว่าผมลูกค้าน่ะก็คิดว่าน่าจะเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปบำรุง
อืมอืม
ทำให้ผมมันมันมันสุขภาพดีขึ้น
หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า
อ่ะไอ้ตรงตรงนู้นเอาเราไปรับพ่อก่อนไหมเอาเลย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 
เอาไปไปไปลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
วันวันรอนะครับ
ไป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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับ และอีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่าเกษมนะครับสำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปจอดรถได้ สาม จุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับ มีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มีรับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะนะครับ ถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะนะครับ ก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่ง